มาดูกันต่อครับที่วงการประกันภัยบ้างเจ้าใหญ่อย่าง อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัยนะครับก็ประกาศความสำเร็จของปีที่แล้วครับเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด แล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าปีนี้จะขับเคลื่อนการเติบโตในทุกช่องทางเพื่อเพิ่มเบี้ยรับนะครับเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ คุณลาสไฮบุสกี้นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบมจ.อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัยก็บอกว่าด้วยความแข็งแกร่งของแบรนด์ อลิอันซ์ นะครับที่ได้รับการจัดอันดับจาก Interbrand แบรนด์ประกันภัยอันดับหนึ่งของโลกทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยให้เป็นผู้ดูแลและบริหารความเสี่ยงเพื่อสร้างความมั่นคงแก่ชีวิตและทรัพย์สินโดยในปีที่ผ่านมาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประสบความสำเร็จด้วยการสร้างสถิติใหม่ในการเติบโต หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้ามีมูลค่าเบี้ยประกันภัยรับรวมอยู่ที่กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทมีกำไรจากการดำเนินงานสูงกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเป็นผลจากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพสูงการริเริ่มนวัตกรรมและโครงการใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จและก็ช่วยสนับสนุนการเติบโตเป็นอย่างมากครับ
twenty twenty-three was a very good year for Allianz Ayudhya General Insurance. We came in above ten billion premium, growing six percent, so that's m-, almost twice as market, delivering half a billion profit with ninety-six combined ratio. For priorities for twenty twenty-four, we'll continue with our strategy. We will have, in terms of growth, business expansion, a lot of focus on commercial, where we see opportunity, and we will have a lot of attention on health to expand in the protection segment. Now, at the same time, we continue our strategy to build our best business platform. We are obsessed with customer happiness. We want to have customers to have best service experience along all touch points, and we'll invest into digital, into data, into technology to bring great client experience.
โดยทิศทางการดำเนินธุรกิจขับเคลื่อนการเติบโตในปีนี้นะครับ อลิอันซ์ อยุธยาประกันภัยก็จะเดินหน้าด้วยกลยุทธ์ สาม เสาหลัก ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง คือเพิ่มช่องทางขายตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม สอง สร้างแพลตฟอร์มธุรกิจที่ส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าแก่ลูกค้า และ สาม นะครับ สร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศ คุณลาสไฮบุสกี้นะครับก็มั่นใจว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องสำหรับธุรกิจด้วยแบรนด์ที่แข็งแกร่งในฐานะผู้เชี่ยวชาญธุรกิจประกันภัยระดับโลกประกอบกับมีโซลูชันที่ครบวงจรในการตอบโจทย์ลูกค้าอย่างครบครัน ขณะที่ทีมงานก็มีคุณภาพสูงนะครับ จะช่วยกันขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้อย่างงดงาม แล้วก็ตั้งเป้าหมายเบี้ยรับรวมนะครับ แตะ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทในสิ้นปีนี้ครับ
เป็นความสำเร็จในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เดินหน้าด้วยความมุ่งมั่นในการดูแลลูกค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แหละค่ะ